แผนภูมิรูปวงกลมแสดงจำนวนหนังสือประเภทต่างๆ ที่มีในห้องสมุดจำนวนทั้งสิ้น 120 เล่ม ในห้องสมุดมีประเภทหนังสือที่มีจำนวนมากที่สุด และน้อยที่สุดรวมกันกี่เล่ม แผนภูมินี้มีทั้งหมดกี่เล่มคะ ทั้งแผนภูมินี้มีทั้งหมด 120 เล่มนะคะ และเราก็ต้องรู้ด้วยว่าทั้งหมดแผนภูมินี้มี 100% ด้วยเหมือนกัน เขาถามอะไรคะ เขาถามว่าจำนวนที่มากที่สุด และจำนวนที่น้อยที่สุดเนี่ยรวมกันแล้วมีทั้งหมดกี่เล่มนะคะ มากที่สุดคือส่วน A ใช่ไหมคะ น้อยที่สุดคือส่วน D ข้อนี้ก็ทำได้หลายวิธีนะคะ อาจจะคิดเปอร์เซ็นต์ของส่วน A เป็นจำนวนหนังสือ คิดเปอร์เซ็นต์ของส่วน D เป็นจำนวนหนังสือ แล้วจับจำนวนหนังสือทั้งสองส่วนนี้รวมกันนะคะ แต่ที่จะใช้วิธีคิดเปอร์เซ็นต์ของส่วน A กับส่วน D เนี่ยรวมเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ ได้ทั้งหมดเนี่ย 50% นะคะ 50% เนี่ย ดีขออนุญาตไม่คิดต่อนะ เพราะอะไร เพราะคุณต้องรู้อยู่แล้วว่า 50% คืออะไรคะ 50% คือครึ่งนะคะ เพราะเต็มเปอร์เซ็นต์มี 100% ทั้งหมดมีกี่เล่มเนี่ย ทั้งหมดมี 120 เล่ม นั่นหมายความว่ารวมกันแล้วเป็น 50% เนี่ย คือครึ่งหนึ่งใน 120 เล่มนั่นเอง ตอบกี่เล่มคะ ใช่ ตอบข้อ 4 60 เล่มนะคะ ทำวิธีทำให้ดูได้ไหมได้ทำให้ดูก็ได้นะคะตอนนี้เราเหลือ 5 คูณอยู่กับ 12 นะคะ 12 5 ก็เป็น 60 เราก็ตอบข้อไหนเหมือนเดิมคะ ตอบข้อ 4 เหมือนเดิมนะ